เราอยู่ที่ไหนครับ โรงเรียนใหม่เหรอ โอ้โรงเรียนใหม่ เออมันดูสนามนักเรียนเหรอ เดี๋ยวเดินไปดูสนามนักเรียนเร็ว ห้องน้ำครับ อ๋อห่วง อันนี้พาน้องมาดูโรงเรียนใหม่นะครับ มา มามอบตัวใช่ไหม มอบตัวที่โรงเรียนใหม่ มีอะไรบ้าง โอ้ ลองขึ้นดูดิ จะลงตรงไหนสไลเดอร์
สวัสดี
อะไรนะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนมาทางนี้
อืม สวัสดี ลงมาสิโอ้นี่เป็นโรงอาหารค่ะ เฮ้ย พอดีไม่ไม่ถอดลูกไม่ถอด อ่า เราจะขึ้นไปมอบตัวอยู่ เราจะขึ้นไปหาแม่อยู่ค่ะ อืม น้องออกแบบย้ายโรงเรียนใหม่นะครับ พอดีขยับเข้ามาใกล้ที่ที่บ้านขึ้น <laughs> ย้ายโรงเรียนใหม่ใช่ไหมลูก คิดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนเดิมไหม
ไม่คิดถึงแล้ว
อ๋อไม่คิดถึงแล้วทำไม ไม่คิดถึงชบาแก้วแล้วเหรอ อืม ก็คิดถึงดิ ก็ต้องคิดถึงเพื่อนๆด้วย ได้ไหม อืม
ว่า ว่า
มาดูทางนี้ลูก ว้าว ข้างหลังเป็น ตัดไปอีกจะเป็นน่าจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ อืม อ๋อสนามเล่น เลย ของอนุสอง ไปทางไหนต่อ ลงอุโมงค์มาเลย อุ้ยระวังล้มลูก ครับ อ้าว บอกเพื่อนๆหน่อย เจอกันคลิป ครับ อันนี้มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ที่โรงเรียนใหม่ มันจะทำรูปแบบก่อนน้องแบบทำอะไร ไหน โอเคอ่าดูน้องออกแบบฝากตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องออกแบบด้วยนะบ๊ายบาย เหรอ